ก็เยอะมากนะ
เมื่อกี้
ในในเวลาก็เยอะแล้วแต่ไม่เป็นไรมา
อ่ะ
สิบวิได้เออ
มาสิบวิ
มา
วันนี้เรากำหนดคำให้แล้วใครอยากเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อนเอง
เอ
ผมจะได้
อมี volunteer
ผมอยากจะรีบ ผมอยากโล่งผมอยากโล่ง
เออ มันต้องอย่าง
เดี๋ยว
ไม่ใช่หรอกผมอยากโล่ง
นี้มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยว
นะ
ทางบ้านนับคำให้ด้วยนะคะบางทีเราอาจจะฟังไม่ทันว่ากี่คำ
แต่นี้เตรียมไว้ประมาณสิบคำเลยนะ
โอ้โหมา
<laughs>
อ๋ออะไรนะ
เอาอะไรนะ
อ่ะ
อ่ามาเริ่มก่อน
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่า
ครับผมพร้อมก็ได้ครับ
คำของคำของคุณปอนคำแรกคือผม
ครับผมผมรักคุณผมชอบคุณผมคิดถึงคุณผมหิวข้าวผมง่วงนอนผมตื่นนอนแล้วผมกำลังจะนอนแล้วนะผมฝันดีมากเลยผมอยากเล่นเกมผมนั่นนะครับ
เฮ้ยได้เยอะนะ
สิบคำ
มั่วมากเลยเมื่อกี้ได้ไป
เฮ้ยเฮ้ย
สิบคำ
เรื่อย
ทำไมคุณคุณดูแบบหมกมุ่นอยู่กับธีมความรักจังเลยอะ
ไม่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 คือมันง่าย
เอ๊ะมันมันยังไง
เออทำไมนะ
คือคือมันง่ายอะมันง่ายไง
มันยังไง
ทำไมช่วงช่วงนี้ข้างรักเหรอ
อ่า
ไม่ไม่มันง่าย
มันเริ่มต้นก็
ช่วงช่วงนี้ความรัก
มันง่าย
ผมรักคุณ
มันมันง่ายดี
เออ
คือ
มันง่าย
มันง่าย
อะไร
ดีเออ
ดี
อ่ะ
มัน
มันง่าย
เอะ
ง่ายดี
ดี
อ่ะก็ผมรักคุณมาก่อนเลยเนี่ยเอ
เอ
เผื่อเราอยู่
เออมันง่าย
อ
อ
ดีครับมันง่ายดีผมอยากเล่น
มันง่ายดี
เออมันง่ายมัน
เกม
ได้พิธีกรเขินนะอ่ะ
ง่ายมันใกล้ตัว
นึกว่าแบบ
เอ๊ะยังไง
นึกว่าแบบช่วงนี้ใช้คำนี้บ่อยมันเลยแบบหลุดออก
เอ
อ๋อไม่ไม่ไม
มาจากปากบ่อยนี่นี่ง่าย
อ่
ไม่ก็อ่าผมรักทุกคนนะครับนี่
อ่า
อ๋อ
ไปเรื่อยแล้วเนี่ยนี่ไปเรื่อยของจริง
นึกนึกว่ามีคนงอนบอกว่าใช้คำนี้บ่อยอะไรเออ
โอ้ยยังไง
นะครับผมนั่นแหละ
แต่
เฮ้ยอย่าโลกดิ
นั่นแหละครับตามนั่นแหละครับนะฮะ
อย่าโลกดิ
อ่ะแต่ผ่านไปแล้วได้สิบคำอ่าเก่งมากเลย
อ่ะ ได้สิบคำ เก่งมากอ่ะต่อที่คุณภูวิน
มาผู้วินบ้างน้องผู้วินครับ
ของคุณภูวินคำขึ้นต้นคือคำว่ารัก
นี่
อ่า
เอ้
เอ้ยแบบแบบเอาใหม่ใหม่
ย
เริ่มเริ่มเลย
จับ
อ่ะ
เหรอพี่
จับได้
เอาใหม่
โอ้พี่ไม่
อ่ะสองสาม
รักกินรักนอนรักงานรักเที่ยวรักเพื่อนรักคุณรักผมรักพ่อรักแม่รักตารักยายรักลูกรักหลานรักน้องสาวรักน้องชายรักพี่
เอ้
มันได้เยอะดู
เยอะม
ย
ดูทรงดูท
าก
เยอะ
รงดูทรงน่าจะได้เยอะกว่านะ
ยี่สิบคำยี่สิบเอ็ดคำ
เยอะเยอะเยอะ เยอะมากเยอะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
มาก
เลยเหรอ
คำ
ผมได้เท่าไหร่ครับผมได้เท่าไหร่ผมได้เท่าไหร่
โอ้
สิบ
สิบ
จริงเหรอมันมัน
ไกล ไกลกันแค่
ผมน่าใช้พยางค์เยอะไปอ่ะ
ห่างห่าง
แต่
แบบผมชอบคุณผมรักอย่างเงี้ย
ห่าง ห่างกันแค่สองเท่าเอง
ห่างกันแค่สองคำ
โอเคไม่เป็นไร
ห่างกันแค่สองเท่า
แต่ว่าเรา
ผมแพ้แล้ว
เอง
ยังมี chance อยู่เพราะเราเหลืออีกสองคำ
อ่
อ่าเพราะ
อ่
า
ว่ากฎกติกาของเราก็คือต้องชนะสองในสามคนที่ชนะคือสองในสามใช่ไหม่ครับ
า ใช ใช่
อืม
อ่า
ยังมีโอกาสอยู่
ฉะนั้นถ้าใครชนะสองในสามก็รอดไปแต่คน
โอเค
ถูกถูกถูก
ที่แพ้เนี่ยก็อืมนะเตรียมถูกทำโทษ
เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมเป็นมีม
<laughs>
อ่าฉะนั้นยกแรกผ่านไปซึ่ง
ยกที่สอง
อันนี้ยกแรกผ่านไปก็คือเป็นผู้วินชนะนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเหลืออีกเหลืออีกสองรอบมา
แต่ยังไม่จบ อีกสองรอบ
อีกสองรอบคำว่าอะไรครับ
รอบละคน รอบนี้ใครอยากเริ่มก่อน
ผมผมก็ได้ครับอีกรอบ
อ่ะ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 
เอาจริงดิเราเราไปเอาความมั่นใจมาจาก
ผมผม
ไม่มั่นใจก่อน
ไหนเราจะเริ่มก่อนเนี่ย
ผมผมอยากโล่งเลยอะผมอยากโล่ง
อ๋ออยากลองอยากลองอ่า
อ่ะโอเค
พอเดี๋ยวจะได้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวกดดันไง
อ๋
อ่า
เออได้เยอะไว้ก่อน
อ แต่เมื่อกี้ขนาดเขากดดันเขาได้ยี่สิบเลยนะ
พยางค์มันต่างกันนี่เขารักพ่อรักแม่รักลูกรักหลานรักน้องไงเราต้องมาผมชอบคุณผมรักคุณอย่างเงี้ยมัน
แต่บอกว่า ครั้งเนี้ย
เออ
ง่าย
อันนี้ง่ายใช่ไหมอ่าคนที่เลือกก่อนนี่โชค
อันนี้ง่าย
โอ้ขอบคุณครับ
ดีได้ง่ายอ่าคือคำว่าอะไรครับ
คำว่าชอบ
อ่า
ครับผม
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ชอบแมวชอบหมาชอบหมีชอบหมูชอบวัวชอบคุณชอบเธอชอบ ชอบชอบชอบกินข้าว <laughs> ชอบกินขนมชอบเล่นเกมชอบนอนชอบ อ่าไปเรียนหนังสือชอบเล่นเออชอบหมดเลยนะครับไม่รู้เกี่ยวกับ
สิบสาม
เฮ้ยโยได้สิบ
เยอะ
สิบสาม
สา
เมื่อกี้ที่อะไรยี่สิบเอ็ด
มได้สิบสาม
ไปถึงยี่สิบเอ็ดได้ไงนะ
แต่ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่เหลือสิบวิเพราะถ้าหนึ่งนาทีเนี่ย
หนึ่งนาทีตาเหลือกนะพี่เลยบอ้กสิบวิเถอะ
โอ
สิบปีเถอะ
จ้า
โอเคโอเคตอนแรกผมโอเค
คือจากจากคนที่คิดว่าฉันจะต้องพูดเนี่ยขอสิบวิพอ
ขอสิบปีเถอะเออ
โอเคอ่ะ
ได
มาถึง้ภูวินละ
ครับผม
อืม
คำของคุณวินรอบสุดท้ายก็คือ
เป็นตัวตึงนะเราอ่ะอ่านี่คือตัวตึงนะ
แต่คำนี้คำนี้ยาก
คำนี้ยากจริงหรอ
มาดูมาดู
ทำอะไรอ่ะ
มาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้จะเกินยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า
เอ๋ยจะสามารถไหมตัวตึงของเราจะสามารถไหมนะครับ
คำนี้คือผิว
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองจับเวลาครับ
ผิวแห้งผิวเปียกผิวมันเอ่อผิวด้านผิวนุ่ม ผิวอะไรวะ ผิวขาวผิวดำผิวแดงผิวน้ำตาลผิวเหลือง
สิบ
โอเคอยู่ครับผมก็ยังได้อยู่
สิบเอ้ย
ยากจริงอันนี้
เฮ้ย
ยาก
ยากจริง
แสดงว่าสองสองยกผ่านไปเสมอกันนะ
ยาก
เสมอเออ
ฮะ เอ้ยเสมอกัน
ต่อไปตัดสินแล้ว
เหลือเหลือ
จริงๆแล้วคำมันไม่ต้อง make sense ก็ได้ป่ะผมสามารถผิวขาวผิวผิวชมพู
อะไรก็ได้
ตะ
ผิวเหลืองผิวเขียวก็ได้ป่ะ
ตะกี้ก็ตั้งแต่ตั้งแต่
ได
ผิวน้ำเงินก็ได้ป่ะ
ผิวเปียก้แล้วเราก็อ่ะผิวเปียกคืออะไรวะผิวเปียก
ความไปเรื่อย เออ ผิว
โดนน้ำไหมเปียก
เออผิวเปียกอ๋อผิวเปียก
เสมอเหรอพี่เอเสมอเหรอสรุป
เสมอสิไม่แต่เราต้องมีอีกอีกยกหนึ่งไง
เสมอใช่ไหม
อื
อ่ะคำอะไรดี
เออเรามีอีกยกหนึ่งเรามีอีกยกหนึ่งเพราะว่าอันนี้ยกแรกก็คือเขาเขาชนะเออเมื่อกี้ยกแรกคือภูวินชนะยกที่สองคือปอนชนะนะหรือว่าคุณยอม
ม
อืม
เขาหรือเปล่า
ไม่ยอมสิ ไม่ยอมอยู่แล้ว
จริงเหรอไม่ยอมจริงเหรอแบบ
คำว่าอะไรดี
แบบยอมนิดนึงเพราะแพ้แพ้กันแค่แบบสามคำเองอ่ะ
นิดเดียวเอง
เออ ทำเป็นแก้แบบแกล้งนึกไม่ออกเอ๊ะผิวอะไรดีนะ
กินเอ้ยโอ้โห
เอ้
ผิวอะไรนี่นะ
ยเอ้ ยอ่ะไม่
โอ้โห
อ่ะ
เป็นไรเรายังเหลืออีกหนึ่งยก
อีกหนึ่งรอบ
หนึ่งยกครับมา
จะใช้คำว่าอะไรดีจ๊ะ
เอาง่ายๆแล้วกัน
อ่าง่ายๆ
อ่ะใครเริ่มก่อน
อ่าให้พี่เป็นคนเลือกกันแล้วกันพี่ผมเริ่มก่อนมาสองรอบแล้วพี่ว่าไง
เอ้ยใครอ่ะอ้าวเดี๋ยวนะ
อ่ะอ่ะสรุปคือ
อืม
ยกยกไว้ฉันเลยเหรอ
ใครสรุปคือใคร
อ่ะผมเริ่มก่อนไปเดิมไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ
อ
อ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้เอาคำง่ายๆคำว่ากิน
่า ไอ้คำว่ากิน
อืม
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับคำว่ากินพร้อมหนึ่งสองสาม
ครับผม กินลูกอมกินขนมกินนมกินน้ำกินน้ำส้มกินน้ำแตงโมกินข้าวกินสเต็กกินแป้งกินโรตีกินโดนัทกินกุ้ง
สิบสอง
เท่าไหร่ สิบสองอ่า
<laughs> ไปเรื่อยเลยเมื่อกี้เนี่ย
ซึ่งถ้ามีกินแล้วก็ต้องมีนอน
มีนอนอ่า
อ่ากิน กินแล้วก็นอนยังไงนะอ่าฉะนั้นของภูวินจะได้คำว่านอนครับ
ว่านอน อืม
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มครับ
นอนตีหนึ่งนอนตีสองนอนตีสามนอนตีสี่นอนตีห้านอนตีหกนอนหกโมงนอนเจ็ดโมงนอนแปดโมงนอนเก้าโมงนอนสิบโมงเอ่อนอนหลับนอนหลับฝันดี
ผมแพ้แล้วครับผมไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่นับแล้วนะ
นอน
ไม่นับละ
ตะแคงนอนคว่ำ
เออเอามาเป็นท่าด้วยนอนตะแคงนอน
อืม
ได้นะได้
คว่ำ เออได้เท่าไหร่ครับไม่นับแล้วเหรอ
รู้แล้วแหละ ไม่น่ะมันเกินแล้ว
อ๋อมันเกินแล้วอ๋อนึกว่าจะนับซะหน่อย
ได้
มันเกิน
ได้แล้วแหละ
คือคือคือ
แล้ว
ได้แล้ว
ผมรู้สึกว่าได้ได้ที่เป็นเวลาที่โชคดีอะไล่ไล่ได้เลยเนี่ยครบแล้วเนี่ย
เอออยู่ดีก็นอนตีหนึ่งนอนตีสองนอนตีสามอะไรอ่ะอ่
อื ม
แต่
า
ช็อกไปเลย
พี่เปิดทางให้ผมก่อนไงวันจันทร์วันพุธวันพฤหัส
พอกันเลย
อ่ะโอเคฉะนั้น
อ่ะ วันนี้เราได้ผู้ชนะ
อ่ะเราเราให้ในห้องส่งตัดสินดีกว่าใครชนะครับ เอ้า
ไม่อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ผมลืมไป
ไม่อยากได้มีมไม่อยากได้มีมกันเห
มันอาจจะดูเร็ว
อ๋อ
รอ
อ๋อเสมอชนะเสมอ
มันอาจ โอ้
เสมอเสมอ
แปลกแปลก
เสมอ
แปลกแปลก
ลี่นับผิด
เอาทำทั้งคู่
อันนี้แปลก
เชอรี่นับผิดต้องทำทั้งคู่เราทำโทษทั้งคู่เออ
เออ อาจจะนับผิด เออ
จริงๆแล้วแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ว่าจะเล่นดีเท่าไหนหรือจะเล่นแย่เท่าไหน
ไม่คือสำหรับผมอะ
ค่าเท่ากันทุกที่
ผมผมรู้สึกมันคือการการการหลอกนะเพราะเราพูดเร็วแต่จริงๆแล้วมันแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะหกโมงเช้า
อ่
อ่า อะไรแบบ
ไอ้ตอนที่หนึ่งตอนที่
า
นั้น
สองตอนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกโมงอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะใดๆใดๆก็
เออ
ใดๆก็
คือถือว่าเสมอก็ต้องถูก
เสมอเสมอ
ครับผม
ทำโทษทั้งคู่เลยนะ
เจอเลย
ครับผมแพ้เสมอ
เจอเจอเจอ
กล้องกล้องเตรียมแพนเลยนะคะ
เสมอเลยครับแพ้เสมอเลยครับผม
เจอเจอกติกาของผู้ชมในห้องส่งพิธีกรก็อึ้งอยู่นะ
ไม่ว่า
ยอม
ได
จะชนะก็แพ้เสมอ
ยอมยอ้ม
ได้
ครับ
ยอมยอม
ได้เลยตามใจเลยนะครับอ่ะใครจะเริ่มก่อนครับสามแอคแบบทะเลนทะเลนเตรียมเลยนะเตรียมเลยนะเออเอาใครเริ่มก่อนล่ะ
อืม
ผมก่อนก็ได้นะ
อ่า
ยอมเขาตลอด
ก็ได้แหละ
ทำไมชอบเริ่ม
เลยอ่
ไม่ผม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 จะได้
ก่อนอ่ะ
ะเออ
ไม่ตื่นเต้นเยอะ
อ๋อ
เออ โอเค อ่ะ
เอาแรกใช่ไหม
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ลาบูบูก็ได้อะ
ลาบูบูคือไงอ่ะ
คืออะไร
นี่ไง
มีฟันเยอะ
คืออะไรไหนยังไง
ๆ มีฟันเยอะ
อ๋
โอเคแล้วโอ๊ยไม่ทำนานไป
ๆยิงฟันเยอะ
อ
หน่อยโทษโทษโทษ
อ่า
ท่าที่สองเป็นอะไรดีอ่ะอ่า
ท่าที่สองท่าที่สอง
ถ้า
ลาบูบี้ได้ไหม
ลาบูบี้ก็ได้มีมีอะไรอยากให้ทำไหมครับนะ
ครับ
แมวมันไม่ค่อยทะเลนนะ
ก็เป็นแมวทะเลนสิ
โอ้โห
ๆ เออ
อะไรอะไรก่อนอันเนี้ย
แมว นี่คือแมวทะเลน
เออ
โอ้โหคน
เอ
เอ
คนดูขิดแล้ว
อ
อ
อ่ะคนดูขิดแล้วอ่ะเนี่ย
สุดท้ายคืออะไรเดีย
ฮะ
กัดสร้อยอะไรนะ
โอ้โห
ภูมิเหรอ ขอนึกก่อน
หน้าเหมือนภูมิคือยังไงก็ก็คือหน้าก็คือหน้ามึงเลยปะ
หน้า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 ภูมิมันก็กอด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 หน้าก็คือกูเองแหละมานอนกอดตุ๊กตา ดูทีวีดูทีวี
เออ
เออ เอ
เอ้ย
นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับ
อ
อันนี้คือทะเลนแล้ว
อ่
ไม่รู้กันทะเล
มันคือ
า
โอเค
หรือเปล่า
ทะเล
อ่า
ได้
ได้อ่ะ
โอ้โหเซตบาร์ไปซะสูงเลย
อ่ะ
ลาบูบูอีกรอบ
<laughs>
เอาไงดิ
ไหมลาบูบูอีกรอบ
ยังไงนะลาบูบูยังไงนะ
เดี๋ยวเป็นเพิ่มพูนหรือเป็นเพิ่มพูนอ่ะ
เออ
เอ้ย
พี่ถารักผมแน่นอน
เป็นมีมแน่
เอออ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเออ
เพิ่มพูนทำหน้ายังไงอ่ะ
เออ
ต้องมีมือตาม
ตามันก็เป็นโน้ตดนตรีปากมันก็ไม่มี ทำยังไงดีอ่ะ
เออ
เออโยกแต่ไม่ใช่มีม
อ่า
อันนี้ขายเท่แล้วนะนะ
ไทเท่
ต้องทำไงอะหน้าตาเป็นเพิ่มพูน
เดี๋ยวนะจดจดขอ talent นะจดขอ talent นะเออ
พวกเราทำมันจะดูเท่นะสิ
เอ้ยเอ้
จดเราสองคน
ยเอ้ย
อ่ะอันสุดท้ายเลยดีอันสุดท้าย
อ่ะอันสุดท้าย
อัน
เลยดี
สุดท้าย
สุดท้ายเอาเป็น
อันนี้ห้องส่งช่วยบอกหน่อยครับสุดท้ายอะไรดีครับ
พีมเหรอ พีมตอนเตะเหรอ
<laughs> ไม่ไม่มองมองกล้องไม่ใช่มองผมมองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่เขาให้ขับกล้องไม่ใช่ผมนะมองกล้องฮะ
เอ้ ย
มาเออแต่หน้าหน้าต้องมอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่
เอ้ย
อะไร <laughs>
เอ้ยเออ
ครับ
อ่ะจบไปแล้ว
อ่ะยกมือหน่อย
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
น่ารัก